สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมเบียร์ Ford ปทุมธานีนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับจะพาทุกคนนะครับมาชมรถยนต์ Ford Next Gen Ranger ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา XLT นะครับผมเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรดีเซล 170 แรงม้าแรงบิดที่ 405 นิวตันเมตรเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ Ford รับประกันนะครับผม 5 ปีหรือ 150,000 กิโลอย่างหนึ่งอย่างใดถึงก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมชุดแต่งแล้วก็ของที่ติดมากับตัวรถนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับผมตัวนี้นะครับด้านหน้านะครับเราเปลี่ยนกระจังใหม่นะครับผมจากกระจังที่เป็นแกนโลโก้ตรงกลางนะครับสีโครเมียมก็เป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับเป็นฟอนต์ Ford นะครับผม3มิติแล้วก็มีไฟนะครับไฟบาร์ LED ด้านบนนะครับสามารถเลือกสีได้เป็นสีส้มหรือสีขาวก็ได้นะครับผมแล้วก็ช่องระบายอากาศนะครับเวลาขับรถเดินทางไกลๆนะครับก็ระบายอากาศจากห้องเครื่องได้ดีขึ้นด้วยนะครับผม บนฝากระโปรงนะครับจะเป็นจมูกทรงฟิตนะครับตัวนี้ทำสีเดียวกับตัวรถตัดพื้นดำด้านนะครับผมแล้วก็เลือกลายเป็นแบบม้านะครับผมจะมี3ลายนะครับเป็นม้าเป็นกระทิงเป็นแรดนะครับผมก็สามารถเลือกลายได้นะครับผมตัวนี้ติดตั้งสวยงามนะครับไม่มีการระบายอากาศนะ แล้วก็ไฟหน้านะครับไฟหน้าลูกค้าถามเข้ามาเยอะนะครับว่าของเรายังเป็นไฟหน้าฮาโลเจนหรอ ไม่ใช่นะครับของเราเป็นไฟ LED แล้วนะครับเป็น LED reflector นะครับพร้อมกับไฟเลี้ยวในโครมนะครับผมแล้วก็มีไฟ C-cam นะครับเป็นไฟวิ่งกลางวันนะครับผมตัวนี้เวลาสตาร์ทเครื่องนะครับไฟ LED Daylight เนี่ยจะติดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้น นอกจากความสวยงามนะครับผมเขายังเพิ่มความปลอดภัยด้วยนะครับเวลาขับขี่สวนกันมานะครับหรือว่าขับตามคันหลังไปนะครับเขาจะเห็นรถเราได้เด่นขึ้นด้วยนะครับผม ไฟตัดหมอกนะครับของเรายังเป็นฮาโลเจนอยู่นะครับผมแล้วก็ไฟตัดหมอกตัวนี้เทคโนโลยีเพิ่มเติมก็คือเวลาหักเลี้ยวองศาพวงมาลัยนะครับผมเขาก็จะติดเปิดมุมอับสายตาให้ด้วยนะครับผมเพราะว่ารถเราเป็นรถยกสูงใช่ไหมครับเวลาขับเลี้ยวซอยแคบๆหรือว่ามีมุมอับเนี่ยตัวนี้ก็จะเปิดมุมอับสายตาให้ด้วยนะครับผมก็ดีมากๆเลยนะครับผม ด้านข้างนะครับด้านข้างตรงนี้นะครับผมติดตั้ง ซุ้มล้อเพิ่มนะครับเป็นซุ้มล้อขนาด6นิ้วแบบมีหมุดนะครับผมตัวนี้ยิงซิลิโคนกับติดกาว 3M นะครับ ไม่มีการเจาะตัวรถนะครับผมเราจะใช้พุกเดิมของตัวซุ้มล้อเก่านะครับเพราะฉะนั้นรถจะไม่ช้ำนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนล้อนะครับเป็นล้อขนาด20นิ้วด้วยนะครับจัดทรงอเมริกันให้มันยกสูงขึ้นด้วยอีก2นิ้วนะครับผมแต่ว่าเราใช้ปีกนกกับโช้คเดิมนะครับผม ก็ตัวนี้เป็นขนาด 20 offset ลึก 24 นะครับ มันจะล้นออกมาจาก body นิดนึงนะครับผม แต่ว่าเรามีซุ้มรัดมาแล้วนะครับ ก็จะล้นนิดเดียวนะครับผม ตัวนี้รัดด้วยยาง MT เบอร์ 33คูณ 12.5 R 20 นะครับผม ก็บั้งใหญ่ๆ อย่างนี้เลยนะครับ เป็นทรงอเมริกันสไตล์ก็สวยงามมากๆเลยนะครับ ลายล้อเรามีให้เลือกด้วยนะครับผม กระจกหูช้างนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็พื้นดำด้านด้านล่างนะครับ มีไฟเลี้ยวให้แล้วนะครับผม แล้วก็ปรับพับเก็บไฟฟ้า แล้วก็เวลากดดับเครื่องยนต์หรือว่าปิดรถล็อกรถนะครับเขาก็จะปรับเก็บออโต้ให้ด้วยนะครับผมไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มแล้วนะ ตัวใหม่เรามีมาให้แล้วนะครับผม แล้วหลังคาด้านบนเป็นดำด้านนะครับ ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมเพื่อความสวยงามนะครับผมใช้งานไม่ได้นะครับ อันนี้ติดตั้งสวยงามนะ เพราะว่าเราไม่ได้เจาะลงไปในหลังคารถนะครับผม กันสาดด้านข้างนะครับ ฟิล์มเซรามิกเนี่ยสามารถเลือกความเข้มของสีได้นะครับผม เพราะว่าลูกค้าต้องการความเป็นส่วนตัวแบบไหนก็สามารถเลือกได้นะครับผม แล้วก็ตัวโฉม 2022 เนี่ย เป็นกุญแจ smart keyless แล้วด้วยนะครับผมก็คือกุญแจอยู่กับตัวนะครับ ไม่ต้องหยิบกุญแจขึ้นมาเพื่อจะมาไขแล้วนะครับผมเราสามารถคล้องเพื่อปลดล็อกได้นะครับ หรือว่ากดสัมผัสเดียวเพื่อล็อกรถรอบคันได้เลยนะครับผม แล้วก็มีเบ้ารองกันมือนะครับผมอันนี้ นอกจากที่มันจะสวยงามนะครับ มันก็ยังป้องกันรอยขีดข่วนจากมือเราด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับผม Ford Next Gen ของเราเนี่ยรุ่นใหม่เนี่ยเราวางชุดโช้คอัพมานอกคัสซีนะครับผมเพราะฉะนั้นนะมิติรถของเราจะใหญ่ขึ้นนะครับฝั่งละ5เซนติเมตรเลยนะครับผมนอกจากเวลาที่เขาเรียกว่าฐานล้อกว้างขึ้นนะครับใหญ่ขึ้นเนี่ย พื้นที่กระบะขนส่งก็มากขึ้นด้วยและ การเกาะถนนก็จะทำได้ดีด้วยนะครับผมแล้วก็ Ranger ของเราเนี่ยเป็นโช้ควางแบบไขว้ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเวลาเลี้ยวโค้งเข้าโค้งเนี่ย Ford Ranger เราจะทำได้ดีมากๆเลยนะครับผมก็คือเลี้ยวเข้าโค้งเนี่ยจะกระชับหนึบนะครับผมก็ตัวเดิมเราก็ใช้โช้คไขว้แบบนี้อยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ roll bar นะครับอันนี้ติดตั้งเพิ่มเป็น roll bar เหล็กแบรนด์ Outlander นะครับผมมีห่วงนะครับสำหรับไว้คล้องไว้รัดด้วยนะครับผมก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ บันไดท้ายนะครับไว้เหยียบจากด้านหลังนะกรณีเช่นถ้าสมมุติว่าเรา บรรทุกของนะครับผมเป็นไม้ยาวเนี่ยที่ต้องเปิดกระบะไว้นะครับไม่สามารถขึ้นจากด้านหลังได้ก็เหยียบขึ้นจากด้านนี้ได้นะครับผม ติดตั้งครอบไฟท้ายด้วยนะครับผมเพิ่มความ มีมิติด้านหลังนะครับผมตัวนี้เป็นกันชนท้ายเดิมนะครับของโรงงานเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดพื้นดำด้านนะครับผมแล้วก็ กระบะหลังเนี่ยเป็นสปอยเลอร์ด้านบนนะครับอันนี้ก็ได้ DNA ของ F150 ตัวนอกมาใช้นะครับผมมีไฟเบรกดวงที่3อยู่ด้านนี้นะครับพร้อมกับกล้องถอยที่เวลาใส่เกียร์ถอยเนี่ยจะแสดงภาพจริงนะครับจากหน้าจอให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ปั๊มตา Ranger ลงไปในแผ่นกระบะเลยนะครับผมอันนี้ก็ ดูแพงขึ้นด้วยนะครับผม เดี๋ยวดูด้านในกันนิดนึงครับผมด้านในตัวนี้นะครับเป็นเบาะผ้าไวนิลอยู่นะครับแต่ว่าเรามีแอร์ตอนหลังให้แล้วนะครับผมแล้วก็ด้านหลังมีช่อง power outlet เป็นช่องเสียบจุดบุหรี่นะครับเราก็สามารถแปลงเปลี่ยนไปเป็นที่เสียบชาร์จสำหรับโทรศัพท์ก็ได้นะครับผม ห้องโดยสารก็กว้างขึ้นนะครับ เพราะว่าจากหน้าไปหลังซ้ายไปขวามันจะใหญ่ขึ้นนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นปุ่ม power start แล้วนะครับ เราก็กดปุ่ม start นะครับผม ตัวนี้ก็เอากุญแจวางที่ตัวรถนะครับ เหยียบคลัตช์ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นเกียร์ธรรมดานะ ก็กดปุ่ม start ได้เลยนะครับผม แล้วก็วัสดุด้านข้างตรงนี้นะครับ เป็นเย็บ ได้สีเทานะครับผม กระจกคู่หน้านะครับเป็นออโต้แบบไฟฟ้านะครับผม ก็คือเป็นออโต้นะ ด้านหลังจะเป็นกดไฟฟ้าปกตินะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับสามารถปรับกระจกได้นะครับผม ให้ระดับสายตาเรา ที่เราถนัดนะครับผม ไฟหน้าก็สามารถตั้งค่าเป็นอัตโนมัติได้นะครับผม ปรับมาที่ตัว A คือไฟหน้าออโต้นะครับผม ปัดน้ำฝนออโต้ทำงานร่วมกันนะครับผม ตัวนี้เรายกสูงเพิ่มขึ้นนะ ก็สามารถปรับไฟหน้านะครับ ให้ไม่ไป ยิงไฟใส่คันอื่นนะครับ เพราะฉะนั้น ยก 2 นิ้วนะครับ ผมแนะนำให้ปรับไฟให้พอดีกับรถที่ขับสวนกับเรามานะครับ จะได้ไม่แยงตากันนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นจอขนาด 10.1 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับผม ตัวนี้ แอร์อิสระแยกซ้ายขวาด้วยครับผม แอร์ออโต้ด้วยนะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะมีแท่นชาร์จนะครับแบบไร้สายนะครับผม สำหรับโทรศัพท์ที่ไม่รองรับก็มีช่อง USB รองรับไว้เผื่อแล้วนะครับผม มีระบบการขับขี่ 4 โหมดนะครับผม แล้วก็เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ถือว่ามาดีครบๆเลยนะครับตัวนี้นะ มีระบบ cruise control ด้วยนะครับที่พวงมาลัยนะครับผม ปกติตัวเกียร์ธรรมดาเนี่ยจะไม่มี cruise control ให้นะครับ แต่ตัวนี้พวงมาลัยก็มี cruise control ให้ สามารถปรับได้4ทิศทางขึ้นลงนะครับ แล้วก็ ยืดเข้ายุบออกนะครับผม เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ 100%ด้วยนะครับ ของเราเนี่ยเป็นเจ้าเดียวที่ใช้พวงมาลัยไฟฟ้า แล้วก็ให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นรุ่นมาตรฐานเลยนะครับผมถือว่า Ford ให้มาดีมากๆเลยนะครับผม หน้าจอสามารถรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับผมสามารถเชื่อมต่อกับเลขคัสซีนะครับผมเพื่อจะดูตำแหน่งรถได้นะครับผมแล้วก็เช็คสถานะรถได้นะครับ ดูปริมาณน้ำมันเครื่องได้นะครับผม ก็สั่งสตาร์ทเครื่องได้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมดับเครื่องได้นะครับ และนี่ก็เป็นการแนะนำ Ford Ranger XLT เกียร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้ราคา 889,000 บาทนะครับผมส่วนโปรโมชั่นทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมตกแต่ง ให้กับคุณลูกค้าแบบไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะครับผมลูกค้าท่านไหนอยากได้โปรโมชั่นแบบนี้นะครับก็ทักหาเบียร์ได้นะครับผมโอเคคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมก็ติดต่อเข้ามานะครับ เดี๋ยวเบียร์จะพาชมรถยนต์ Ford รุ่นไหนอีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ